เพื่อนๆอาจจะเคยลงคลิปแล้วกลัวว่า ใส่เพลงลงไปแล้วติดลิขสิทธิ์ กลัวเปิดสร้างรายได้ไม่ได้ วันนี้ผมมีวิธีแก้มาให้ดูครับ ง่ายๆครับ เพียงเข้าไปใน Facebook ของเรา กดที่มุมขวาด้านบน เลื่อนลงมาข้างล่าง กดไปที่กล่องข้อความและการสนับสนุน ก็จะมาเจอรูปสามเหลี่ยมกดลงไปเลยครับ ก็จะเจอวิดีโอที่มีปัญหาของเรา กดลงไปในวิดีโอที่มีปัญหาดูรายละเอียดครับ ดูรายละเอียดแล้วกดดำเนินการ อ่านรายละเอียดแล้วกดดำเนินการต่อ ก็ลิขสิทธิ์ทำงานอย่างไรอ่านให้ละเอียดนะครับ แล้วกดดำเนินการต่อ ตรวจสอบให้แน่ใจนะครับ ตรวจสอบอ่านให้แน่ใจแล้วกดดำเนินการ ทีนี้เราจะยอมรับการเปลี่ยนแปลงเราก็กดยอมรับ นะครับ นานก็จะขึ้นสีเขียวพอขึ้นสีเขียวนี่ก็ผ่านไปแล้วครับ เห็นไหมครับ มันก็ไม่ยากเลย แค่เราเข้าไปแก้ข้างหลังลองทำกันดูนะ เราจะเห็นเลยว่า คลิปไหนของเราที่ติดลิขสิทธิ์บ้าง ก็แค่เราไปกดยอมรับ ก็แค่ว่าเขาต้องการแบ่งรายได้จากคลิปเรานั่นเอง แต่ถ้าคนไหนที่ว่าไม่สบายใจอะไรยังไงก็ลบทิ้งไปเลยก็ได้ครับ แต่ว่าถ้าเสียดายยอดวิวก็เก็บไว้ ไม่ได้เสียหายอะไร แค่เราไปแก้ไขแค่นั้นเอง